สวัสดีครับผมพอดีได้เนื้อสวยๆรอบกลางคืนครับผม วันนี้ต้อนรับน้องสาวครับ ใครจำได้ครับ ว่าให้กินก๋วยเตี๋ยวกันมากันมื้อนี้ กำลังแอกอยู่คุยกับผมขาดผู้นึงเดี๋ยวก็มาผู้ใดก็เพื่อนกัน
ไอหวาน
อ๋อนี่ครับเมื่อนี้บรรยากาศ
สาวหวานทางหน้านาคามกับเจหนุ่มค่ะ
เดี๋ยวก็มาเนาะ
เดี๋ยวก็ตามมา รออีกนิดนึง
นะครับวันนี้อยู่กับทีมงาน คนชาววังหาอยู่หากินครับผมลานป่าใหญ่วังสามหมอ
ไป
สบายดีปะครับ
เป็น เป็นคนไปตกปลามาแต่ว่าได้กินก้อยเนื้อ ปลาปลาอยู่
ได้ว่าป่า ได้ตัวหนึ่ง
กำลังข้างบ่ต้มยำปลา
โอเคครับผม นะไอ้กันเฮ็ด เอาเมนูเลยเอาตามใจปลาเลยอู้
ผมเกี่ยวเนี่ย
นะ
เนื้อคืองามนะครับนี่
เนื้องามเนื้องาม
นี่เหรอคะ
เนื้อปลาสั่งมาให้พิเศษ
ครับ
ทางเขาขาเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวสิเลี้ยงปุยเองมันเดี๋ยวใจจักบาทครับนี่
รถเหยียบอยู่ข้างทางเลยตั้งขาเลย
สามร้อยบ่บาทนี่
วันนี้เลี้ยงปอบนะคะ
ครับ สามร้อยกว่าบาทนะ
เดี๋ยวเลี้ยงเองครับเดี๋ยวเลี้ยงเอง
ไม่หิวหิวปอบปอบลงกินดิบ
เอาแบบเด้
ต้องโจ้ให้เบิ้งต้องโจ้ให้เบิ้งคำไม่ไงเลยเด้อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเฮ็ดแจวแบบเฮ็ดด้วยกันนะเอาเฮ็ดแจวให้เบิ้งนะแจวจุสุดปุยเลย
ผู้ใดผู้ใดเฮ็ด
ปุยละ
ต้องพี่นูที่ทำให้ดู
เอานี่เอา
พี่นูพี่นูต้องปรุงน้ำจิ้มสูตรเด็ดน้ำจิ้มเพี้ยสูตรเด็ดให้ปุ้ยได้กินน่ะ
เอานี่ไปอู้กันไปกิน
เออต้องปูเพี้ยก่อน
แมนอู้ว่าเดี๋ยวเฮ็ดสู้กิน
เอาบางๆง่ายๆเนาะ
ที่หล่นปากงามลิปสติกเขาสิเบิร์ดเด้
บอกมันสิพอดีคำเลยเด้เวลาเขาพับเขา
โอ้ยปั่นซาซิมิเนาะ
เอ้มันสิพอดีเด้
การเหรียญมีดไม่ต้องห่วง
เออนั่นแหละนั่นแหละเอิญ
เขาอยู่อ่ะมีดเบิ่งกันนะ
ครับพอได้อยู่
พี่หนูปรุง
ขูดขนขาเบิ่งซะก่อนไหมเออขูดขนแขนเบิ่งซะ
วันนี้
แต่แต่เขาจอดลักเอาหินแล้วอยู่นี่มันเลยบ่
ก่อนน่ะ
เออ
เข้าปานใด
วันนี้พี่หนูปรุงน้ำจิ้มให้ปุ้ยได้
มา
ปุ้ยเพียแบบ
ลองเบิ่งรถนี่อดใจบ่ไหวเว้ย
จิ้มปูนะ
เอาลองเบิ่งก่อนเลยนี่
กินเบียร์กินเลยปุ้ย
อีหลี
ฮะ
กินเบียร์ล่ะ
เนื้อสดเนาะ
มันบ่ต้องจิ้มเบียร์
เออกินกินสดเลยปอนเลยทะลุปอนเลย
ทางไหนทางไหน เอาซิมซิม
มาปาก
เอาอีหลีเตีย
ไอหลีครับมาแบงค์น้อยก็ได้สิความสวย
โอ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับความสวยดอก
ส้นครับสด Luk Esan
ส้นส้น
ส้นเนื้อ ส้นละดิ
สดแล้ว
อันนี้มาอูเพีย
หมูสดดีหวาน
อื มซาซิมิอีสาน
ครับพี่โอนี่ครับต้องขอบคุณพี่โอครับวันนี้
ครับผม
ซาซิมิอีสาน
อยู่ที่สวนปาล์มนะครับผมบ้านหนองไผ่นะครับวันนี้
โอ้ ยกหัวเลย
อ่ะก็จะใส่ไอ้เพียนะ
ได้ปลาได้โตพี่โอมันนี่
อูเพีย
เอ่อโตใหญ่แปดโลตุ้มแม่น้อยประมาณ ยี่สิบโตนี่แหละ
นี่ครับโอเพีย ดับรองแก้วท้องสีแซ่บขึ้นครับผมบอกแล้วมันสินัวขึ้นแล้วก็กินแบบสบายใจดีอีกอย่างหนึ่ง
เที่ยวว่าออกอยู่ว่าไปใส่ก่อยแล้วมา
นอกป่าคอยสิจับแข้งจับขาแล้วหายจะเป็นคนป่าเด้อ
มันต้องว่าจับดอกซัดเอาผู้เดียวก็
เอา นั่งลงไปกันนะนั่งลงไปกันนะเมื่อกี้นี่
เออทำไม
เอา โอ้กล่องมาบ่ทันครับผม
ทำไม
ตับมนๆเนี่ยมันเข่าเครื่องอันนี้กินบ่ถนัดปานใด
เมื่อวานหนูไปตลาดตลาดอัน
ถวยเฮียงเรียนตลาดต้นโอ้
พี่นู่นน่ะ
มาครับโอ้เพียกำลังได้ทีแล้ว
ก็ถ่ายดาบ อัน
หัวกล่องมันกำลังสิลงมาไง เออมันกำลังสิเสิร์ชมาครับทีนี้
เออกับแพนมากจะดากน่องเลยล่ะ
เบิ้งอันนี้ก็นะเอิ้นมาที่นี่เบิ้งเครื่องในกันนะครับหั่นตับกันนะเขาติดเกลียวแล้ว
กวาง
เนื้อฟันอยู่ตลาดอันคลองปลาได้ไหมป่า
อื ม
เขาชูเป็นสีแดงไหม
โอ้สุดจริงครับวันนี้
หาลังเคียงเขากับประชุมเนาะมันก็เป็นเนื้อสดเลยแบบนี้
เขียงบันน้องไผ่น้องยาไส้เลยครับวันนี้สุดยอดเลย
เคียงผิด โอ้ยแดงจึงคืนอยู่ตะหยานคืออย่างไร
แซ่บปะ
มันเป็นสีแบบว่าโดดมากอะ
นี่ตรงแบบนี้บางๆครับ
รสชาติมันเนี่ย
รสชาติไม่รู้ไม่กล้าซื้อมันแดงมากเนื้อฟานอะ
ติดมีดจืด มันเป็นเนื้อหมูผสมสี
อันนี้งัวมันบ่
เสียรวด
อันนี้งัวอันนั้นเนื้อฟานเนื้อฟานแต่ว่าเขาไปผสมสีแหมที่ตลาดของฟ้า
เออเขาเอาขนมหมูผสมสี เออ จักเบิดนะ
อุ้ยแต่ย่านแห้งบ่กล้าซื้อกินเลย
ซื้อก็ได้แต่คำเว้าแล้ว
บุ้ย
ก้อยก็คือกันเลย บางคนบ่รู้เลย
แดงจึงคืออยู่แดงจนออกส่งถึงเนื้อป่า บ่กล้าซื้อ
นะครับ
แดงโคตรเนื้อฟ้านมาสั่น
ปูเพียเขาเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
น้องงัวโอ้ยจ้าของเอเดยุคนที่ห้า
เทเพียใส่เลย ชอบแบบไหน
เป็นคนรัวอายุ อันผู้สีธรรมชาติธรรมชาติก็เลยบอกแต่
โอเค
นี่แหละผมมักสิแหละครับคนเบิ่งนะครับ
สวยงาม
ถ้าเป็นตลาดของฟ้า
อื มนี่แหละครับ
แล้วมีหาแล้วเขียนกัน
ใส่ผงชูรสอย่างเรียบร้อยแล้วมั้งครับ
ผมก็สีมันแดงๆ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
เหมือนสดใหม่ๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปชิมกันครับ
ถ้าพริกไม่พอเพิ่มได้
โอ้ย
โอ้ยหนูขาดเนาะ
เอาไปเลย เอาใครก่อน
เอาพี่โนก่อน
นะครับตับ
เอาพี่ดู
ต้อนรับน้องสาวครับเพื่อนว่าเพื่อนเป็นอันญาติกันได้เป็นญาติกันทางใดก่อนแนะนำ
คิดเหมือนกันเลย คิดเหมือนกันเลย แล้วทางแม่ไงแม่เจ้าไงช่ำชื่น
อ๋อ นะครับ แต่ผมมาแบบเพียหลายเลยไปอยากกินว่าเพียเหลือบ่เนาะ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องอีก
รุ่นสดออกก็ครับไหมมักแบบสดออกซูมือเลี้ยงแสบ
มีคนชอบมาแซวว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาว
เปะเลย
หวานบ่
ลองเบิ้ง แซ่บมาก
หวานบ่ ตับหวานบ่
จานบ่ขมว่ะ
บ่
ก็อย่าเบียแขนมาไก่เมียดเด้อ
อ๋ออ๋อระวัง
เบบีแม่
เอาเตรียมเตรียมแล้วก็
ใส่กัน เฮ้ยน้องกินแตง
แข็งให้ก็ดีอะสิ อ๋อหยอกหยอก
ไอ้กูแม่ ตับหวาน
อ๋อ หวานอีลองมึง
ตับหวาน
ร้อนไหม
เนื้อเนื้อไม่ไหม้จากเขียงค่ะ
ไอ้ใจ
เนี่ย
ไปคิวน้ำ เอาแบบเป็นจิ้นมาไงเด้
อืม
พันตับ
แซ่บอยู่เลย
แซ่บมาก
แตง
นั่นจับผิดท่า เขาต้องจับได้ดีไหมไหน
อ๋อจับพี่จังได
เอามาพันตับเอาโชว์โชว์นี่กำลังดังสุดนี่ นะ เอาคุยก่อน
อันนี้เหรอ
แซ่บอีหลีอันผัดขี้ริ้วพันตับนี่ ที่หนึ่งเลย
น้ำพันตับเหรอ
แล้วก็เอาใส่เนื้อน้ำพร้อมมันจังครบรส อยากเก็บต้นหอมให้
มันใส่อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ต้องใส่หยังใส่ปากอย่างเดียวครับ
เออว่ะ
ลองตัด ตัดสุดๆเที่ยว
นี่เอาปากแตงทิมนี่อันนี้แซ่บกว่าครับผม
เอาทิมแตงได้ป่ะ อืม
กับต้นหอม
อันนี้พูด มันจะยึดใช่ไหม
อันนี้แนะนำครับแซ่บจริง
แต่มันไม่ค่อยเผ็ดนะเนี่ย
มีลาดีเลยน้ำจิ้มแบบนี้สดได้ บ่าวเท้าแล้วชอบ
อืม
ยังไหนสด
อืม
แซ่บว่าสูตรนี้พันทุกอย่าง
แซ่บ
ตามเลยนั่นน่ะ
ลองดู
ข้าวเหนียวหอนๆมากพี่โอ๊
อืม
หยอกหยอก หาเอิญน้ำมา
จะตับหวานดีเนาะ
เป็นไหนครบเลย
อืม ตับหวาน
เนี่ยซอย
ตากล่องน้ำลายเฮียแล้ว
ตากล้องกินบ่เปลี่ยน
เสียบเด้อครับผม
มือผักมือ
ใส่พริกอีกให้มันเผ็ดกว่านี้มันบ่ค่อยเผ็ดปานใด
เอาเผ็ดประคองบ่
อืม
ก่อนเลยครับมาชนก่อนเร็วๆชนคุยไหมตามมา เอาปลาคีริวน้ำคูสองเลยนั่น เร็ว
มันหมดแล้ว
มีภาพ Luk Esan ต้องชนครับผม ขอมาหยิบขึ้นมา
ห่อห่อแค่นี้
ห่อก่อน
มีคำ
อืม
แช่ไปเลย
ห่อเนี่ยก็ได้หลักฐานนี่ครับผมสาวอุดร
อืม
มันงามมือซื้อกินแซ่บพร้อม
เป็นปอบพร้อม
ยัง
อืม
หาไม่ได้ครับไม่รุ่น ให้กลับบ้านมาลองครับ ในตู้แปดโลนี่ตู้แปดโลป่ะครับที่ต้มตอนนี้
นี่แหละครับ แม่นครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวซิมสูตรพี่โอมันนั้นผมต้มโยน มองโต๊ะป่าไม้ป่าเมื่อนั้นแบบมั่วๆครับเมื่อนั้น ไปอันประกล้ากินน้ำ
ต้มหัวเดียวกินได้ห้าหกคนพุ่นละ
โอ้โห สุดยอดบรรยากาศครับผม แน่แน่ โอ้โห
รับรับมา
เราเพิ่งจะมีการก้อยแบบเขาเอิ้นซอยแบบนี้ซอยแบบใดนี่
ก้อย
โอ้
ก้อย
ซอยทีซอยหางครับผมสิ
น้ำเดือดแล้วสิลงแล้วเนี่ย
นะครับมาชมต้มปลาพี่โอก็
ว่าเดี๋ยวว่าใส่ก็ได้ใส่กัน
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วเห็นไหมครับ
อ๋อ หัวแปดโล
อ่า
หัวบักใหญ่ครับ
หัวจะประกาศเลย
ครับ
นี่ครับหัวเดียว
ไม่ออกไปยังไงไปเลย
อ๋อ ไงอยู่ผมเมือง เดี๋ยวก็
ไปกับหนาพญาโอดู
แมนเดี๋ยวก็พี่โออยู่พอดี
พี่ว่าเทียบหนาคนกับหนาปลาด้วย
แม่คุณนะ
ปลาใหญ่วะครับ
สุดยอดครับผม นี่ล่ะแซ่บจริงครับจังสีเพราะว่าหัวมันหัวเดียวนี่สดยังไงลงไปกับบูเบิร์ดกับนี่ แต่ก็มันแซ่บที่สุดในเนี่ยเลย
นี่ละ ใครพ่อ
ป๊อดไข่ครับผม
ดูไข่ด้วยครับดูไข่ด้วย
ใครไม่จะพบ
แม่ได้เอาลงจักหน่อยก็ได้ผมอยากลองเบิ่งครับ
นี่ โครงกระดูก
ใครวะ
ครับ
เอาลงหมดเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันซอยหน่อยไป
ไข่
มันมีอยู่นี่ไงอ้าวเอาไปด้วย
เออเอาลงเอาลงซ้ำนั่นก็พอครับนั่นแหละ
ถ้ามันเหลือมา แถวแถวอุดรว่าแถวบ้านที่เป็นกิโล
คั่วแบบอินเดียใช่ป่ะพี่โอน
แมนครับ
<laughs> โอเคครับผม
โอเคเหลือรังไข่ไว้
จะได้ซิม แม่นครับพอแล้ว
หมก ไว้หมกไว้หมก
แล้วมันอยู่
อื
ไข่เยอะไข่ใหญ่ด้วย
ม ขอบคุณครับ มาชมขอมาชมโอ้ย สุดยอด
แบบนี้บ่ครบ
หนาว
จากงามๆกินเป็น
เฮ้ย หาว่า
แตกต่างเลย
เอาคือบอกให้ส่ง
ใส่ไปแล้ว
ประมาณคำที่สิบแล้วสุดยอดเลย นี่ครับปลาที่แซ่บก็ปลานั่นอีกด้วยครับแต่ช่วงนี้ต้องปิ้งต้องเผาต้องทอดครับผม
เราต้องเผาโตปะ
โอ้โหแต่เพี้ยนไงได้ล่ะนี่ครับเซียนของแท้
ตัวใหญ่นะ
ไงครับ
ต้องใส่โดนเกิดไปแล้ว จะใส่อยู่บ้านพร้อมจะใส่อยู่บนพร้อม
ว่าหมดมันไม่หรอ
ใกล้แล้วใกล้จำ
โอ้เยอะๆเลยครับผม ก้อน
ระวังครึ่งชั่วโมง ไม่ยากกันมาสู้กับต้องทุกบ้าน อันนี้อะไรครับ
ใกล้เอาหนาคนน้ำเนี่ยกูเห็น
อันนี้อะไรครับ นี่ครับอะไรครับ
มันห่อนมันก็
โอ้
นี่ตัว
ปลาย่างเกลือ
ปลายังไม่ตายครับปลายังไม่ตายสดๆครับดิ้นเลย
มันสด สดสด
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ดิ้นจนว่าตกทั้งเต่าทั้งคนเด้
นี่นะครับยังว่าข้าวต้องเอาเขาไปทุก ขุมขน ใส่ได้เกลืออย่างเดียวผมบอกเลยย่างป่าย่างอย่างทุกมัน
ปลาบ่ตายก็บ่ย่างโอ้ยมันก็เต้นอยู่เนาะ
อ่าโอเคเกลือเต็มๆขยับเข้าตำแหน่ง
เดี๋ยวไหม
อืม
โอเค
วัดยังไง
อืม
เอาตามใจเลยมือนี่จะว่ากินเมื่อไหร่เด้อมือนี่
พริกก็ต้องใส่แล้ว
โอเคครับ กัดออกพาจะกินครับ ผมสู้รถบนนั้น
แม่น
โหใส่นัวคือกันครับผมหมูตัวกันเยอะแน่นี่
ยังปะ
ใส่เพียหรอวะ
นี่ใส่บุ
แต่ผมมีเพียผมมีบีเพราะแสบได้
โอ้ยเหลือนิดเดียวเองเพียไหม
ผมใส่แก้วหลายขวด
มา
เอาลงหมดเลยนั่น เออจะไปคั่นมันออกมาจากใส่เลยดู
โอ้ยเหลือหน่อยให้
ลืมว่าสิก่อยโอเยอะอยู่เนี่ยเนาะ มันหอมครับกลัวเองบ่
ใช่ครับ
ถ้ากลัวเองไม่ต้องใส่หลายครับใส่หลายมันแหง
คั่วเองเลยเอาโอเค
สี่สี่มันหอมๆเลย
อ๋อชอบหอมหอม
โอ้ยคือยังเบาลงบนรั้วสันอยู่หัน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวหั่นหอมให้ชอบหอมหอม
เออมันก็เขียนอันตัน
เอาของหน้ามาแซงเลยเนี่ย
แม่นอยู่ครับ ลองลองคนเบิ่งกันนะครับ พอดีอยู่แต่มันหอมกว่าขัวหลายแรงแซ่บครับผมเออ
หอมปะ
นี่แหละกินต้องให้มันได้รสชาติมันดีครับผมแซ่บโอเค
พริกมาต้องใส่แล้ว ว่า
นี่ลูกโดดบ่ล่ะครับปลูกไว้บ่ทั้งทางบ้าน
แก้มบุรุษ
โอ้มีหมีด้วย ฤดูมันผักใส่เลยตอนนี้ ตกชุบเพลิน ตกยี่สิบสี่
ใส่แล้วพี่
โอ้มันสูตรแม่เลยครับผม แตงสิกินนัวอีหลี
หมักนาวสองเตียง
แล้วพริกใส่เป็นเม็ดเลยไม่เห็นธนู
เนื้อดี
นี่ครับ
โอ้โหหน่วยใหญ่อีหลี
อันนี้ลูกโดด ลูกระเบิด ลูกระเบิด
ไปไปซิมเลยพริกพริกไม่ต้องใส่
อย่าเพิ่งกำหนาว เขิน
กินเป็นมิกเม็ดรวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องปรุงตามให้ไปไปนั่งรอ
ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเพิ่มความหอมอืมนี่ผู้หญิงผู้เดียวต้องจัดให้ครับผม
อืมเนี่ย
ก็รู้
ครับ
ป่าป่ามาสดๆเนี่ยมันมันหนาวฝน ตายเลย
นี่แรงว่าเดี๋ยวมาย่างเลยนะครับผมนี่เอาเนื้อมาช่วยเดี๋ยวพริกพริกให้เบิ้งครับแต่สูตรทุกมื้อนี่เขาพริกเพี้ยเดียวครับผมก็เลยบอกพริกดู
กัน
แต่เนื้อนี่พริกให้น้องเขาก่อน ปลานี่กลับสองเพียคือเดี๋ยวเลย กินได้เลยครับเขาต้องกายอย่างมันใหม่เพราะ
เอาผักมาเอิ้น
ดูมือพริกที่เขาลำมอมหมายมาด้วยใหญ่
หอม
โอ้แต่ยังสีหอมอีหลีสุดใหญ่หลวงเลย
อันนี้ ใบมะกรูดนะนี่
แมน แต่เมื่อก่อนนี่เขาบริหารแต่เป็นไล่เดียวครับต้องตัดมันมุนๆที่สุดแมนเอาเนื้อแซ่บ
หั่นแหลกๆยำกินรส
เข้มใส่ปลาร้าเลย
แซ่บจริงสูตรนี้
เค็มมันมันนัว
พอดี
เดี๋ยวเรื่อยๆครับ
ต่อมือต่อมือ พักล่างไปปุ้ย
ค่ะ
พักล่างยัง
บหลังนั่นน่ะ
เจอมาสู่มามาเพื่อกูบอยยัง
ผมสำหรับที่ใส่ใดๆจะด้วยแล้ว
เป็นน้ำฝีมืออยู่เด้บางทีมันสิมาน้ำพวกเพียพวกบีครับ
เอาต้มอะไรเนี่ยต้มยำปลา
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแม่ข่าวทางไหนเนาะครับ
อย่า
โอ้น้องน้ำหวานกลับมาตัวนี้
โอ้ยเหีย
อยู่ข้างใน มันร่มเหมือนเปียก
ทักทายเลยหวาน
เย็นเนี่ยแหละ
สวัสดีค่ะเบิ้งตะหมวกเลยโอ้ยอินดี้เลยเนี่ย อันนี้ปรุงพอหรือยัง
เอาเลยเอาพักใส่เลย
หาครับเดี๋ยวมาซิมก้อยเหมือนกันวันนี้
ปุ้ยที่มังกรเนี่ยปุ้ย มาได้ใส่พริกแล้วเดี๋ยวพริกมาให้
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เสียว่า
ฮะ
ปลา
น้ำครับมื้อนี้
ไม่ยัง
มวนเบิดขึ้นแล้วมื้อนี้สุดยอดครับผม
เอาเจ๊ปลามันเจ๊เกียวใส่มากิน
ไป
ผมทดสอบสอน
ลองสิมึงพอดี
ซิมไป
ยังเราไม่สอนหรอ
เอามือหยิบบอกเลยมือหยิบบอกเลย
เอ้ยนักร้องที่
อย่าไปกินทางเดียวกับน้องเพื่อนเนี่ยติดโควิดเด้
เออ
อ๋อ
โอ้ยมือยุ้มรัวจะใส่ตะเกียบขึ้นไรเถอะ
หวาน
แต่แดดหน่อยเนี่ยมือ
หวานหวาน หวานหวานพี่ข้างมาล่างพี่ พี่
จะไก่ตัดน้ำกูบอ
กินไม่เป็น
ข้างพี่
พี่แดดสวัสดีค่ะ
กินไม่เป็น
ก่อนที่บอกมามันมีเต่า
ปรุงเพิ่มอีก
เป็นไง
คือจะได้ระหว่างเนาะ
มันจืด
มาครับพริกป่าบางคนมาที่
เดือดแล้วก็ยังมา
ปุ้ยเอายังน้ำปลาปะพริกปะ
ต้องปรุงก่อนปรุงก่อนใส่เกียร์
โอ้โหพอดีเลยครับผม
ใส่เกียร์ใส่บี
อื
ใส่
ดี
เรา
ม
เมื่อเดี๋ยวนี้
ใส่เกียร์ใส่บีเบิร์ดระบอก
ต้นมือขาด
ก็ดียังอยู่ป่ะ
มีบีเทียมบ่
ก็ดีป่ะ
ดีดี
บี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 
มาแล้วดีมาแล้ว
คนบดสื่อน้องพรมาน้ำขวดห้าบาทเลยที่บาทนะครับ
บอย่านพิษกันกับบ้าวแม็ก
สุดยอดครับผม
ไม่เกลือได้หรอกปุ้ย
พอดีเลยนี่
หมูตอน
มีเดียมเลยบ่นะนะ
แซ่บมาก
ปลาทางไปปลาทาง
อ๋อ
แซ่บมาก
ปลาปลา
มามาครับทีนี้
แซ่บมาก
อืม
เอาลูกพี่เด้
ลูกพี่ทุกบอก
โอ้ย
ได้
บ่ได้เห็นกันบ่ได้เดาด่ากันจะเชียร์กัน
อันตั้งท่าไว้จับมือเขาไว้อย่างดี
ลูกพี่น่ะ อืม
ปุ้ยอยู่เลย
แต่เลี้ยวบัง
เอโซ เอโซเจอกัน
เลี้ยวบังหน้ากันอยู่ในกล่องกัน
กินลูกน้องมาสั่นเจอกัน
ผมมาบอกผมไปซื้อดีมาแป๊บเดียว
ต้องซิมเบิ่งก่อน ไม่เด็ด
ตำนานนั่นนี่ตำนานนั่นนี่
มึง มึง
สองสาวในตำนาน
พ่อว่าอยู่โทรศัพท์ผมอยู่ใส่สิเนาะ
มึงมึงต้องชิมนะ
วังสามหมอผู้ใดบ่รู้จัก
นำหาโทรศัพท์อยู่
มึงต้องชิมนะ
บ่ธรรมดา
อ่ะชิมชิม
มึงต้องชิมนะ
กูว่ากินดิบ
เอาซิมเบิง
บ่
ไอ้ชิมดิ
มันสุกแล้วอย่า
ซิมเบิง
กูกินแต่แนวอื่นดิบแนวนี้ดิบบ่กินหัว
มันคือคือกันกับข้วยดีมันล่ะ
บ่ มันคนละรสชาติ
มันสุกแล้วมันสุกแล้ว
ขนาดขาดลูกพี่นี่ โคตรโหดเลย ครับ
ซิมดู
นะเดี๋ยวชิมมึงครับ
ลูกพี่
การได้ทำเนี่ย
ลูกพี่คอยต้องซิมก่อนเนี่ย มันบ่ขม
โอ้แต่ นัวนัวผงชูรสมาก่อนเลย
มันขาดความขมเลย แซ่บอยู่
ว่ามันหอมเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดนมบ่ต้อง
นี่ครับเนื้อย่าง
นมคอย
แซ่บเลยนี่แบบนี้
นั่นนมอาจสิบ่มีแต่
ระวังมีดเลย
มีอะไร
อีหลีบ่อยู่นี่
อลังการเด้อ แต่ว่าใหญ่สุดแนวใหญ่สุดแนวนี่
ไป
มันเป็นแปดโล
มาแล้วครับต้องเพิ่มความขมจังหน่อยนะครับผม
หัวเดียวเอาเต็มหม้อนั่นน่ะ
มันยังอีกชิ้น
อืมนี่นะ
มันเลย
คลาสสิกกันเลย นี่ครับไข่หูสุดยอดเลย
ตัวละตัวนู้นตากเลยตัวนู้นน่ะ
แปดโลเนาะ
ตากตัวเลย
ครับผมเดี๋ยวขอซิมซิม
ใครมันสุกไปปะล่ะ
มันจะเป็นแบบคือยังยำยำมะกอกแม่ว่าจริงครับยังสุกคัก
โอ้ท่านสุกครับอย่างมันอ่ะ
งาน
เออใครมันอ่ะ
จังสิละแซ่บผมบอกเลย
เอาเขากินเผ็ดน้องไอ้
เอา
อืมมันแม่เห็ดเลยยอด
บ่ได้
พอดีดีครับผมฝีมือ อ่า
มาใส่น้ำตาลเนี่ยครับ
เยี่ยม บ้านๆกับพ่อไส้เหรอครับแต่สูตรผมกินมั่ว ปงเลยจริง ทีนี้คนแบบบอกกินดิบแห้งแสบเลยครับนี่ผมบอกเลยแบบเนื้อมันมีความมันออกมา โอ้โหเริ่มโตลงแล้ว
โอ้ มันเป็นหนังครับ
โอ้โหพี่โอได้หลายครับน้องมือนี่หนาวดีน้องเป็นพายุ
ปกติหนึ่งหัวดำมันนี่หนาวครับ
โอ้
เลย
แต่ตั้งปกติจริงๆก็ต้องคือไปแอดวานซ์ล่ะ นอนสีเมียอยู่บ้านล้วน
แมน
ครับ
เฮ้ย
บอกว่าเล่นกันหนังหนาวกับหนาวเลยโอเคครับผม
คือวางนี่แห้งกับเมื่อนอนทำไม
มันร้อน
ได้ไหม
ขาดผักแหนงหน่อยเออกับใส่ผักเนี่ย
บ่เผ็ด บ่เผ็ดบ่ขมแซ่บ
นี่ครับใครเป็นโรคเบาหวานติดต่อไปอันใด
นี่มิตรวันหวานมาเนี่ยมิตรวันหวานมาอยู่แล้วมันเนี่ยหวานปะ ไอ้หวานไอ้หวานไอ้หวาน ลุกกันลุกกันลุกนี่เรามิตรวันหวานเนี่ยมาอยู่กับตายกันเนี่ย
หวานหวานว่าไงคะ
อยู่น้ำหวานหลายจนเป็นเบาหวาน
แมน
เล็กหน่อยเท่านี้มีแต่คนสวยๆหวานๆได้เป็นเบาหวาน
โอเคครับผม มาครับตอนนี้ บรรยากาศสุดยอดมากนี่อยากสดตอนนี้กำลังร้อน
เอฟซีอยู่เพชรบูรณ์หลายแท้เขาละตื่นเต้นแท้
ๆนี่ครับตรงนี้ปลาตัวใหญ่ย่างพร้อมอบเกลือ
มันคมอยู่แต่มันซ่า
ชิมนะครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ต้มปลานะครับเนาะ
ต้มปลา
เดี๋ยวได้สดไปแล้วยิ้มนิดหน่อย
โอ้ยยกขึ้นอย่างเงี้ยปลาบัวขาดครึ่ง
พักเอารถ <laughs> เนี่ยซุ้มนี่ซุ้มนี่หัวรอทาละ
ไปไหมปุ้ยไปไหม เร็วเร็วเร็ว
โอเคครับผม
อันบางทีเนาะ
น้องปุ้ยครับมาชิมไข่ปลาหน่อยเร็วเอิ้นเสิร์ฟ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ครับปลาตะเพียนใหญ่ที่ย่างแบบโรยเกลือ
น้องเอิญไปเลยน้องเอิญไปเลย
จัดไปเลยเดี๋ยวสิทายไป
อืม
เอิญไปเลย
ตะเพียน
ตะเพียน
ไข่ปลาคาเวียร์
ไข่ปลาตะเพียนบอก
แซ่บที่สุดแล้ว
เพราะมันกระแสบแล้วเนาะ
อืม
ซีอิ๊วอยากกินไหมลูก
แล้วก็เครื่องนึงจำกับก้อยแบบนี้
มันก็เหมาะนะ
แซ่บแล้ว
เอ้ยแซ่บแด้
เป้ง
ผู้บ่าวเห็นมาเห็นผู้สาวอ่ะ
ดู สุดตอนกลางคืนครับผมดับหนาว
มีวีรกรรมเขาแล้วบอก ต้องเป็นหน่วยแดงๆได้เงิน
หมูนี่แหละครับมันแซ่บถ้าหน่วยแดงบ่แซ่บ
เออมีหน่วยแดงวะ
ว่าอันนี้อะไรอยู่
อื
หน่วยเขียวมันบ่เผ็ด
ม
โอ
อย่าว่า
้
ดอก
บอกเลยหน่วยใหญ่ป้องกว่านี้
เอ๊ะหน่วยหน่วยเขียวมันบ่เผ็ด
สุดยอด
อ๋อหัวผักหอมกลับ
นั่นแหละ
หัวผักหอมกลับไป
โหเนื้อมันหลายเลยอยู่หมองนี่แหม่โมโหว่ามันเนื้อมันหลายขนาดนี้เลยนี่ครับมีเจลลี่ก็เต็มเลย เดี๋ยวลองเอามองนี่มาครับแต่ว่าใต้ตามันนี่เนื้อมันเต็มเลย ครับ ต้มหัวปลา โอ้โหขรุ่นนี่ทั้งพร้อมตัวใหญ่เท่าไรไม่แห้งแสบครับผม มาลองครับลองมาลองมาลอง
อันนี้
เบิ่งเบิ่งหัวปลา
หัวปลาตาปลา
อืมเผ็ดอีดีเว้ย
แซ่บมากเลย
ทีเดีย
แตกต่างจากหัวปลาตายหน่อยเลย
อืม
รอบหนาวหัวอันปลาบ้านนะครับ
<laughs> ปาดหัวเข้าอย่างเลยสุดยอดมาก
ต้มหัวปลาบ้าน
แซ่บมาก